สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 59 มาเก็บไข่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 แล้ว ใต้ถุนมีไหม ไม่เห็น 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 71เฮ้ยวันนี้ไม่ได้71ฟอง หายไปไหนตั้งเยอะ โอเคครับไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย